ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องก็คือตอนนี้มีการ re-rank แล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวแล้วกันนะครับน้องหรือว่าสอนรับฟรีๆจากการ re-rank แล้วกันนะครับวงน้องว่าสายฟรีจะได้อะไรบ้างนะครับเนาะกับการ re-rank ครั้งนี้นะครับวงน้อง แล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีนะครับวงน้องที่พี่จะมาสอนรับวันนี้นะครับเนาะทุกคนต้องซ่อมแน่นอนนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นสายฟรีนะครับเนาะไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีทางด้านของการแจกตัวละครฟรีๆแล้วก็แจกเพชรฟรีๆด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังไต่ rank อยู่ตอนนี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับซีซั่นนี้นะครับวงน้องหรือว่าเซต rank ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่จะมารีวิวเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเซต rank ตัวใหม่นะครับจะมีอะไรนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลกได้บ้างครับเนาะสายฟรีจะได้อะไรบ้างครับวงน้องเราก็หาโทเค็นจากไหนนะครับเนาะให้ได้เยอะที่สุดนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับวงน้องวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครฟรีๆจากพี่นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับวงน้องถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอ็กหลอกอีกหนึ่งตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆจากพี่อยากได้เพชรฟรีๆจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่ารับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับวงน้องก็คือที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นเซต rank ตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นตามนี้นะครับวงน้องของฟรีที่ทุกคนจะได้อันแรกเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของพื้นหลังแล้วก็โปรไฟล์เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็ไล่ไปเลยนะครับเนาะตั้งแต่ silver นะครับวงน้อง gold นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของแพลตินัมนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของ diamond นะครับเนาะเราก็ rank แดงนะครับวงน้องเราก็เสื้อ rank แดงนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาให้เราแลกฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ใช้เพียงโทเค็น rank เท่านั้นนะครับวงน้องเพื่อแลกนี่นะครับเนาะก็ถือว่าชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องก็มีทั้ง skin ชุดนะครับเนาะ skin ปืนนะครับวงน้องแล้วก็ของอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลกได้ด้วยโทเค็น rank นั่นเองนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเซต rank ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องไม่แน่นะครับเนาะคลิปนี้โพสลงไปนะครับวงน้องก็อาจจะอัปเดตเข้ามาแล้วก็ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของ skin กระเป๋าตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องเราก็มีทางด้านของ skin ice wall ตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้ทุกคนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น ice wall rank แดงแบบนี้เลยนะครับวงน้องเราก็ทางด้านของกิจกรรมของฟรีนะครับวงน้องก็คือยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นชุดเช่าเจ็ดวันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่า สามารถรับได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะส่วนกิจกรรมของมันนะครับน้องๆก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็มันจะให้เราสะสมโทเค็นนะครับน้องๆเป็นแต่ละขั้นไปนะครับเนาะก็มี หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย แล้วก็ สี่ร้อยนะครับน้องๆแล้วก็แต่ละขั้นนะครับน้องๆจะมีทางด้านของของรางวัลด้วยนะครับเนาะจะมีทางด้านของเหรียญก็รอย่อนะครับน้องๆบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะบัตรอีโวนะครับน้องๆเอาอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆจะอัปเดตเข้ามาสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็จะมีทางด้านของการแจกชุดฟรีๆด้วยนะครับน้องๆแล้วก็การเล่นนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆสำหรับการเล่นนั่นเองนะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะสามารถชวนเพื่อนนะครับน้องๆเพื่อมาเล่นได้ด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ามีเพื่อนเยอะๆนะครับน้องๆก็สามารถชวนเพื่อนชวนพี่นะครับน้องๆมาเล่นได้เลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับจะสามารถเล่นได้สี่คนหรือว่าหนึ่งตี้นั่นเองครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือถ้าเรามีตี้นะครับเนาะก็สามารถชวนไปได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเมื่อเราชวนเข้ามานะครับน้องๆก็คือเขาจะมาทำภารกิจช่วยนะครับน้องๆก็คือเราจะได้ซุดเร็วขึ้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับน้องๆก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆยังมีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่จะมาแจกเนี่ยนะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมตัวแรกนะครับน้องๆที่แบบว่าจะเป็นกิจกรรมของปีตัวแรกเลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของการแจกชุดฟรีๆถึงสามชุดนั่นเองนะครับเนาะแต่ไม่ได้ถาวรนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เล่นได้ง่ายๆนะครับน้องๆก็แค่ชวนเพื่อนนะครับเนาะให้มาเล่นกิจกรรมด้วยนะครับน้องๆแล้วก็เราก็จะได้สุดแล้วนะครับน้องๆก็ถือว่าได้ง่ายๆนะครับเนาะรับได้ทุกคนด้วยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับกิจกรรมนะครับน้องๆก็คือยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าถามถึงนะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของกางเกงนะครับน้องๆที่แบบว่ามีคนถามถึงเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็ขอให้ จี เอ็ม นะครับเนาะกลับมาขายเยอะมากนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกางเกงปีกนกนั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะเป็นกิจกรรมตัวแรกเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเกงปีกนกตัวนี้นะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับเนาะในเซิร์ฟอินโดอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะสักทีสองทีแล้วกันนะครับน้องๆมาดูกันนะครับเนาะว่าจะออกง่ายออกเร็วแค่ไหนนะครับเนาะมันจะให้สะสมลูกแก้วนะครับน้องๆห้าลูกนะครับเนาะเพื่อได้กางเกงตัวนี้นะครับน้องๆมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าออกง่ายออกง่ายแค่ไหนนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับกางเกงตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะพี่ว่าพี่ไม่สุ่มดีกว่านะครับน้องๆมันจะเสียเวลาเปล่าๆนะครับเนาะเอาเวลามารีวิวกิจกรรมสายฟรีดีกว่านะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะเริ่มขึ้นนะครับน้องๆก็เป็นการแจกมาเชเต้ฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นมาเชเต้น้ำแข็งตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมแจกมาเชเต้ฟรีๆตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของโทเค็นด้วยนะครับน้องๆที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆก็คือโทเค็นก็เก็บง่ายๆนะครับเนาะก็ ล็อกอินเข้ามาก็รับไปเลยนะครับน้องๆสังหารศัตรูให้ได้นะครับเนาะเราก็เล่นให้จบแมตช์นะครับน้องๆก็เพียงเท่านี้นะครับเนาะเราก็สามารถรับได้แล้วนะครับเนาะสำหรับเรื่องโทเค็นนะครับน้องๆเราก็มันจะมีให้แบบว่าสำรวจแผนที่ตัวใหม่ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของแผนที่ตัวใหม่นะครับน้องๆที่แบบว่าเราต้องสำรวจนะครับเนาะเราก็เราจะได้เก็บโทเค็นนะครับน้องๆก็ตามนี้นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าการเก็บโทเค็นนะครับเนาะก็มีแบบนี้นะครับน้องๆเราก็เราสามารถคัดลอกลิงก์นะครับน้องๆเพื่อแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองได้นะครับเนาะให้เพื่อนนะครับน้องๆจิ้มเข้าลิงก์มานะครับเราก็จะได้โทเค็นด้วยนะครับเนาะกับการหาโทเค็นนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆเพราะว่าเพื่อนนะครับเนาะสามารถช่วยเราได้ด้วยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โทเค็นตัวใหม่นะครับเนาะก็คือเราจะได้สะสมอีกแล้วนะครับน้องๆกับโทเค็นแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นดอกไม้ตัวนี้นะครับเนาะเพื่อแลกมาเชเต้ฟรีๆนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับน้องๆในเร็วๆนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของกิจกรรมแจกมาเชเต้ฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากนะครับน้องๆเราก็สามารถรับได้ฟรีๆรับได้ทุกคนด้วยนะครับเนาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับน้องๆว่าใครจะไม่ได้นะครับเนาะก็คือได้ทุกคนได้ยกเสริมแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกับมาเชเต้ฟรีๆนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะให้เราสำรวจแบบนี้นะครับน้องๆเราก็เพื่อรับโทเค็นนะครับเนาะเราก็แต่ละจุดนะครับที่เราสำรวจไปนะครับน้องๆจะมีทางด้านของของรางวัลให้ด้วยนะครับเนาะก็คือส่วนของรางวัลนะครับน้องๆจะเข้าทางด้านของข้อความเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของมาเชเต้นะครับเนาะฟรีๆนะครับน้องๆการ์ดทองนะครับเนาะมีตาร่าอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าคุ้มนะครับเนาะเพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะครับน้องๆเราไม่เสียอะไรอยู่แล้วนะครับเนาะเราคุ้มแน่นอนนะครับน้องๆเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆอยากได้มาเชเต้ฟรีๆนะครับน้องๆก็คือมีแจกให้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับน้องๆมาแจกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมาเชเต้คริสต์มาสนะครับน้องๆแต่ครั้งนี้นะครับเนาะเป็นมาเชเต้น้ำแข็งนะครับน้องๆที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องยังมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆที่แบบว่าจะแจกในเดือนมกราเดือนนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสายฟรีทุกคนต้องชอบแน่นอนสำหรับของที่จะมาแจกฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับน้องๆกับเดือนมกรานะครับเนาะเพราะว่าเดือนมกรานะครับเนาะจะมาแจกนะครับน้องๆก็คือจะมีทางด้านของตัวละครฟรีๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆก็คือถ้าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะก็ไปดูคลิปเมื่อเช้าได้เลยนะครับน้องๆเพราะว่าเมื่อเช้านะครับเนาะพี่ทำกิจกรรมแจกตัวละครแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆอยากได้เพชรนะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับเนาะในคลิปเมื่อเช้านะครับน้องๆพี่จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของการแจกคาตานะด้วยนะครับเนาะคลิปเมื่อเช้านี้นะครับน้องๆก็ฝากกลับไปดูด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับน้องๆกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาหรือว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับน้องๆก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆก็คือใครที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะก็ไม่เสียตังค์สักบาทเลยครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสีย donate อะไรเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่นะครับน้องๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นการ สนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับน้องคิดแบบว่าอยากจะสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย